Every week is passing me for.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอเชิญพบกับฟุตบอล แอฟริกาซุปเปอร์คัพนะครับ เป็นการชิง เบอร์หนึ่งของ ทวีปครับ ระหว่าง Nigeria กับอียิปต์ครับ นี่นะครับ เป็นฟุตบอล ระดับสโมสรทีมชาตินะครับ ที่ฟีฟ่ารองรับครับ ส่วนฝั่งอียิปต์นี่ก็คือเบอร์สิบก็มีมีโมฮัมเหม็ดฟาร่าครับ เป็นตัวตัวนำครับ แฮร์รี่เจนของ Nigeria ครับ ตรงกลางมีบัสบอม เอริกไมค์ เอ็ม อิมเป้ เป็นคู่ คู่กลางนะครับ ฝั่งอียิปต์ก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ โมฮัมเหม็ดโมเซน เอลเซสและโรชิบีครับ อีกไม่กี่นาทีจะเริ่มแล้วนะครับ บอลคู่นี้ครับ เอาละครับ Nigeria บุกจากซ้ายไปขวาครับเขี่ยเริ่มเล่นแล้ว ดิสตาลิส โมฮัมเหม็ดฮอสเซน หน้าเป้าครับคนนี้ โมฮัมเหม็ดโมเซน คืนมาที่โรชิบี้ โรสบี้โดนพัสลิดดักไปได้นะครับ แฮร์ริกันไล อีกขวาครับลากบอลมาเจอกับเอลเอเนมี่ครับ โชบิ พัสโตเล กันนอฟโยนเปลี่ยนจากขวามาซ้ายครับ ลิสเบ้ มาฮูโล คือมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับไวท์เฮาส์ครับ เอเธอร์ขึ้นโคกเอลนามี่ ซัฟฟี่คืนโอ้ตรงนี้หลอกสวยครับโรโซบีครับหรือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ จังหวะเปิดเข้ากลางมาโยนขึ้นมาเช็ดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เช็ดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ สุดยอดครับ โมฮัมเหม็ดโมเซนครับ เป็นที่น่าสนใจจากทางทางฝั่งทีมในลีกของอังกฤษอยู่นะครับตอนนี้ โมฮัมเหม็ดโมเซนครับเช็ดเช็ดนิดเดียวครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ เช็ดนิดเดียวเสยแสงหน้าผู้รักษาประตูของ Nigeria เข้าประตูไปเลยครับ ดู replay กันครับ จังหวะหลอกนี่ครับโอ้โห ถือว่าหลอกได้เฉียบขาดมากครับแล้วดูจังหวะ cross เข้าไปครับ โฉบเข้ามาครับอือหือ จังหวะโยน เช็ด ตึ๊บเรียบร้อยเลยครับ เอาละครับไนจีเรียเคลียร์ เริ่มตามหลังอยู่หนึ่งศูนย์ครับนาทีที่สิบแปดครับ พาสตริก เอริกไมค์ครับ มอลรอ มอลรอ ลิสบี้ครับ เล่นมาที่กาบซ้ายครับเอาละกาลิเซียเอมโมลอดครับ เจอเอลฟาตี้ครับเร็วกว่าครับสกัดเคลียร์ออกไปได้ครับ โมลอดทุ่มครับ เอริกไมค์ครับ โมลอด เอริกไมค์ โมลอดอีกรอบนะครับ จ่ายสั้นลงมาเลยก็ตัดมาได้ครับอียิปต์ครับ มีจังหวะเอ่อ จังหวะขึ้นชนกันแล้วเหมือนไปโดน แม่ จังหวะกระแทกครับ ลูซิโอกาลิก้าครับ เอลเซส บัสฮอม ให้มาที่ปัสตาริ โรโซบิ เอลเซส โมฮัมเหม็ดโมเซนครับ เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แถบที่เอลเซส โมเซน โมเซน ฮาเมด จ่ายเสียครับลูกนี้ครับ แต่กองกลางแต่กองหลังยังดักได้ครับบอลครับยังอยู่ที่การของบอลของอียิปต์ครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ เอลเซส เอลเอนิมี โมฮัมเหม็ดซาร่าครับโมฮัมเหม็ดโมเซน ฮาเมด แม่ ถือว่าเคาะบอลกันได้สวยทีเดียวครับ ทีมชาติอียิปต์ครับ เน้นการครองบอลเป็นหลักครับโมฮัมเหม็ดซาร่าจ่ายทะลุช่องมาโมฮัมเหม็ดโมเซนแม่ เกือบจะได้ยิงอยู่แล้วครับ จบครึ่งแรกครับนำไปก่อนครับอียิปต์นำไนจีเรียไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจบจากโมฮัมเหม็ดโมเซนครับ ถือว่าสู้กันครองบอลกัน ได้ดีทีเดียวครับ ไนจีเรียยังไม่มีโอกาสได้ส่องทีมชาติอียิปต์เลยนะครับ เอาละครับอียิปต์บุกจากซ้ายไปขวาครับ เฮลกาซี่ ชาฟี่ แตะเข้ามาที่เอลฟาตี้ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้วันนี้เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเอริกไมค์ เดวิดการ์ดอฟ สวิกการให้มาที่เอลไม เอลไมเปลี่ยนมาเอาแล้วครับบุกกลับซ้ายครับ มูลอสเอาจ่ายทำชิ้นนี้สวยครับจ่ายตัดเข้าไปหลีกไม้ คืนมาที่เอลลุยกาเซียครับ เอมพิตี้เอมพิตี้พลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้ ถือว่ามีการโอกาสการจบสกอร์ครับ แต่มันติดอยู่ที่นิดเดียวครับจังหวะนี้ครับโอ้โหพลิกแล้วยิงครับแม่ เอลฮาดารีครับ โยนขึ้นมาโมฮัมเหม็ดโมเซนขึ้น แฮร์รี่เจนแฮร์รี่เจน เบอร์เจ็ดครับแฮร์รี่เจน โมโมฮัมเหม็ดโมเสส ไอ้ลงแม่ มูรอส อิลิกไม จ่ายเข้ามาอิมเพตี้ เอาละครับอียิปต์โมฮัมเหม็ดโมเสนนำ จ่ายคืนขึ้นมาแฮร์รี่เจน ลาอูกาเซียครับ อยู่จะเจาะกลับซ้ายครับ เอลิกไม้ครับ ทำชิงแล้วจ่ายมาที่เอลิกไม้ครับ ลาอูกาเซียจ่ายขึ้นมาที่โอ้โหขึ้นโค้งไม่ถึงครับ ลุยโซบี้ครับแม่ ออกมาจากครึ่งหลังนี่เกมดีดีขึ้นนะครับเกมของไนจีเรีย มีจังหวะครองบอลแล้วก็ทำเขาทำหลายจังหวะครับ ยังทำไม่ได้ครับเอาละโมเมดซาร่าครับ ปาร์ตี้ เอลเซส กุนลี่ แฮร์รี่เจน ลาอูกาเซีย แฮร์รี่เจนโอ้จังหวะนี้เสียฟาวครับ ระยะหวังผลด้วยครับ โอ้ เนี่ยโอ้เข้าไปเต็มข้อเท้าเลยครับเอลเอเลนี่ครับ เอเลนี่ครับ ลาอูกากาลิก้าครับ ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ กาลิก้าครับ นี่ก็เล่นอยู่ในยุโรปนะครับกาลิก้า เล่นอยู่กับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับของเยอรมัน เท้าซ้ายต้องยกให้เขาเลยครับ เท้าขวาครับขออภัยครับ โอ้ปั่นแบบ ดูครับ ลูกโค้งมาเสียบปุ๊บ ใต้คานเข้าไปเลยครับ เฟอร์มินฮาเมด เอลกาซี่อาฟาตี้โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ จ่ายไม่ถึงครับ เอริกไม แฮร์รี่เจมส์ โมฮัมเหม็ดโมเซนตอกส้นขึ้นมาแล้วโอ้เบิ้ลมาสวยครับจังหวะนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่าพลิกต่อเข้าซ้าย จ่ายมาที่โมฮัมเหม็ดโมเซนจ่ายเรียกเข้ามาแม่ จบเก้าสิบนาทีครับ แหมไปเข้าแรงไปหน่อยครับ วันนี้ครับเข้าหนักไปหน่อยครับ พลาสติก เลยเวลามาแล้วนะครับตรงการจบ เเก้าสิบนาทีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อียิปต์ได้จากโมโมฮัมเหม็ดโมเซนครับนาทีที่สิบเจ็ด แล้วก็ Nigeria ได้ประตูตีเสมอจากลาอูกาลิก้าครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เสกาของบอลถือว่าสูสีครับ overtime เอาละครับบัสโฮม กรานอฟ ลิสบี้ กาลิก้าครับ โมฮัมเหม็ดโล เอริกไวเฮาส์ครับสามประตูกรานอฟ โมฮัมเหม็ดโล ลาอูกาเซียกาลิก้าครับขออภัยครับ ลาอูกาลิก้าครับ เอริกไม้ครับ กาลิก้า ไปที่ลิสบี้ครับ ปาสตอม เอริกไม้ตอกส้นครับ ตอกส้นครับ อาฟาตี้ครับ โมเซน ชิกาบาร่าครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ชิกาบาร่าครับ เอาละครับโยนครอสเข้ามาแล้วโมฮัมเหม็ดโมเสสขึ้นลูกนี้มาเฉียวไปนิดเดียวครับ เฉียวไปนิดเดียวครับ
Ladies and gentlemen, please join me in wishing all the best for our members of the fan club, celebrating their wedding anniversary.
หมดครึ่งแรกไปแล้วช่วงต่อเวลาของครึ่งแรกนะครับ ดูช่วงเวลาต่อครึ่งที่สองครับไม่มีการพักนะครับเดินเปลี่ยนฝั่งได้เลยนะครับ อันนี้อาเมด ชาฟี่ ให้มาที่โซบี้ครับ โมฮัมเหม็ดโมเซนชิกาบาร่าครับมาที่ซาบะโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า จ่ายเข้ามาแม่ ลึกไปหน่อยครับลึกไปหน่อยครับ เบิ่มยาวขึ้นมาครับ กาลิกาครับ ซาร่าได้บอลครับ สวยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าลูกนี้ ทำได้ดีทีเดียวเข้าซ้ายครับ โยนขึ้นมาแม่ เอลิกไม้ครับ จ่ายเข้ามาที่โมเซน บัสฮอม วัดกันที่ลูกยิงจุดโทษนะครับจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทียังไม่มีทีมใด ชนะได้ครับ ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นหลังจากต่อเวลาพิเศษไปแล้วต่อไปจะคือเป็นการดวลจุดโทษครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อะไรนะ ครับ Nigeria Eygth ครับ กับฟุตบอล แอฟริกาซูเปอร์คัพครับ แอฟริกาซูเปอร์คัพ ดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะนะครับ กาลิกาคนนี้ครับยิงประตูตีเสมอให้ Nigeria ครับเราดูเขายิงจุดโทษ พลาดครับโอ้โห เอาละครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับโมฮัมเหม็ดโมเซนอียิปต์ครับ สวยครับแม่ถือว่าทำได้ดิ่งทีเดียวครับอียิปต์ขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งศูนย์ครับ ลูกที่สองครับเฮลิกันได เรียบร้อยครับแม่ ตีเสมอแล้วครับ ยิงเพื่อยิงเพื่อขึ้นนำครับ โลฮันโชบี้ครับติดเซฟครับโอ้ ถือว่าเซฟได้สวยทีเดียวครับตอนนี้เสมอก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ลูกที่สามครับแฮร์รี่เจนครับ เรียบร้อยครับโอ้คมมากครับลูกนี้ครับ ขึ้นนำสองหนึ่งครับ โมฮัมเหม็ดซาลาครับยิงเพื่อขึ้น ยิงเพื่อตีเสมอครับ อืมตรงกลางครับแน่นอนทีเดียวครับนิ่งมากครับ เอลิกไม้ครับยิงเพื่อขึ้นนำครับ ลูกที่สี่ครับอ้าวติดเซฟครับโอ้ ติดเซฟครับ ดูชิกาบาร่าครับกับไวท์เฮาส์ครับชิกาบาร่า แม่ตีเสมอให้อียิปต์ครับ ขึ้นนำครับขออภัยครับ Nigeria ลูกนี้ต้องเข้าครับเพื่อต่ออายุครับ ถ้าไม่เข้าคือแพ้เลยครับ การ์ดอฟ ติดเซฟครับเรียบร้อยครับ อียิปต์เป็นเจ้าแห่งแอฟริกาครับ โอ้โห ถึงดีกาเลยครับวันนี้แข่งกันสูสีทีเดียวครับ ไนจีเรียเสียดายเลยครับ สำหรับฟุตบอลในวันนี้ถือว่าเล่นกันเล่นสนุกทีเดียวครับ มีจังหวะเขาทำสวยๆนะ นี่ครับโมฮัมเหม็ดโมเซนขึ้นโขกขึ้นนำครับ นาทีที่สิบเจ็ดครับ จากการเปิดของโชบี้ครับ เสยใต้ขาเข้าไปเลยครับโอ้โห จังหวะนี้เสียบสไลด์ครับใบเหลืองครับ เอเนมี่ครับเอลเนนี่ครับเราดูฟรีคิกลูกนี้ของกาลิก้าครับโอ้โห ตีเสมอครับ นาทีที่แปดสิบสองครับ โมฮัมเหม็ดโมซาลาโยโมเซนขึ้นโขงมา ก็จบไปแล้วนะครับกับฟุตบอล แอฟริกาซุปเปอร์คัพครับ ทีมที่ชนะเลิศก็คืออียิปต์ครับ ผม White Bidenz ครับก็สำหรับในวันนี้ก็สนุกสนานเต็มทีเดียวเลยนะครับ ยังไงก็กดรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำฟุตบอล คู่ บิ๊กบิ๊กแมตช์ คู่พิเศษออกมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ